อันนี้เมื่อขันไปแล้ว มันตึงแล้วเนี่ย ดูดจานไฟตึงมากแล้วผมจะไม่ฝืน ไปขันต่อนะครับถ้าฝืนแล้วแตกแน่นอนนะครับ แล้วเวลาเกาะเนี่ยผมจะเกาะตรง ครีบ ให้ใกล้ครีบมากที่สุดอย่าไปเกาะตรงร่องตรงนี้อันตราย ถ้าเกาะตรงนี้อย่างน้อยมันจะมีกำลังช่วยรับ กำลังเสริมช่วยรับได้เนี่ย นะครับอันนี้เป็นทริคเล็กน้อย แต่ว่าอันนี้มัน ขันไม่ไม่ออกแล้วมันตึงมาก ตึงเกินไป จนไม่กล้าขันอีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ใช้แก๊สเป่า เป่าแบบไลท์ๆอ่ะ อ่าตะแคงกระป๋องมันชอบโฉบ ไลท์ๆเดี๋ยวมันเด้งออกมาเอง แม่เด้งออกมาเลย ถ้าไปขืนแบบฝืนมัน ดูดออกนี่ระเบิดแน่นอนอันนี้พอมันโดนความร้อนมันก็ขยายตัว ก็เด้งออกเองแบบนี้ ของก็ไม่เสียหายนะครับ ช่วยระบายความร้อนหน่อย ครับผมก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะไว้พบกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรดีๆแล้วก็ จะมาแนะนำกันนะครับผมขอบคุณครับ